แห่งหนึ่ง เต่าตัวหนึ่ง คลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม แล้วก็มีกระต่ายตัวหนึ่ง เดินผ่านมาแล้วพูดว่า ฮ่าฮ่า นี่เจ้าเต่า เจ้าชอบเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอย่างนี้เสมอหรือ ถึงแม้ข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็มีความอดทน อีกอย่างข้าไม่เคยแพ้ใคร ไม่เชื่อเธอลองมาแข่งกับเราดูไหมล่ะ เต่าพูดแล้วกระต่ายจึงหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่า ดีสิ ยังไงข้าก็ชนะเจ้าอยู่ดี เจ้าไม่มีวันชนะข้าได้หรอก พอเริ่มแข่งขันกัน กระต่ายวิ่งนำหน้า ส่วนเต่าคลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่ข้างหลัง พอถึงจุดกึ่งกลาง กระต่ายจึงหยุดวิ่ง แล้วพูดว่า เอ๊ะ นี่เจ้าเต่า มันมาถึงไหนแล้วนี่ กระต่ายยังเห็นเต่าคงคลานมาอย่างช้าๆ มองเห็นไกลๆ โอ้ย คงนอนหลับต่ออีกงีบหนึ่งคงได้ ยังไงมันก็ไม่มีทางทันเราได้หรอก คนที่มาชมก็พูดว่า ท่านเต่า ท่านเต่า ท่าน ซึ่งเป็นผู้ที่เดินช้าที่สุดในโลก กระเต่าได้ยินดังนั้น ก็ไม่ได้สนใจอะไร โดยที่ไม่คิดจะหยุดพัก แล้วก็เดินต่อไปอีก พอถึงกระต่าย ทีนี้ก็พูดว่า เห็นไหม ข้าไม่เคยแพ้ใคร พูดอย่างเบาๆ ทำให้กระต่ายไม่ได้ยิน เพราะว่า กระต่ายได้ยินจะชนะ ก็เดินต่อไปต่อเต่าก็เดินต่อไป พอ กระต่ายรู้สึกตัวสะดุ้งตื่น แล้วก็พูดว่า เอ๊ะ นี่เจ้าเต่ามันมาถึงไหนแล้วนะ กระต่ายเห็นเต่ากำลังเดินเข้าเส้นชัย กระต่ายวิ่งไม่ทันเต่า ทำให้เต่า วิ่งเข้าเส้นชัย และได้รับชัยชนะ ในที่สุด ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนว่านิทานเรื่องนี้สนุกไหมคะ
ดังดังดัง
แล้วเพื่อนๆว่า กระต่าย อวดเก่งทำให้แพ้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ